โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้มาอยู่ในเกม Farming simulator 19 นะครับ ก็มาอยู่ที่ map เดิมนะ แต่ว่าเราได้ทำการไปอัปเดต map มานะครับ สังเกตได้ว่า map เราจะโล่งๆนะฮะ ก็คือเราไป ลบต้นไม้ออกนะครับ นี่เลย map โล่งมากครับ ก็รู้สึกว่าสำหรับผมแล้วมันน่าเล่นมากกว่าเดิมนะครับ จากที่แบบเป็นป่ารกๆนะครับ นี่เลยก็เหมือนเรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในแมปนี้นะ เพราะว่าบ้านของเราก็แบบหายสาบสูญไปแล้วนะครับ ก็หลังจากที่เราสร้างไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับ นี่เลยเมืองจะอยู่ตรงนี้แล้วก็บ้านเราจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งถ้าเราขับรถไปตรงนี้มันก็จะเป็นท่าน้ำนะครับ แล้วก็จะมีโรงโม่อยู่ตรงนี้นะ ก็รู้สึกว่ามันจะสะดวกสบายอยู่นะครับ ก็เลยเลือกพื้นที่ตรงบริเวณนี้นะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมจะเริ่มสร้างบ้านเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะได้แบบไปทำอย่างอื่นนะ โอเคครับผมนี่ เดี๋ยวเราสร้างตรงนี้เลยนะครับ สร้างบ้านตรงนี้เลย ปึ๊บนี่โอเค บ้านหลังเดิมนะ เป็นบ้านหลังเดิมนะครับ เป็นบ้านไม้2ชั้น มีโรงจอดรถนะโรงจอดรถแบบใหม่แบบเก่ามีหมดเลย นะครับ นี่เอาอันนี้ดีกว่า โรงจอดรถครับผม นี่เลย ด้านหลังนะครับ เป็นถนนนะ ถนนตัดผ่านนะ แล้วก็ สามารถสร้างใส่ได้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ครับ ตรงนี้เราปลูกใส่ก่อน เป็นที่จอดรถเรา อยู่ห่างจากตัวบ้านมากเลย <laughs> นะครับผม โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยมาปรับพื้นที่นะครับ โอเค มันไกลบ้านไปไหมนี่นะครับโรงจอดรถเรานี่ รู้สึกว่ามันไกลบ้านมากเลย อ่ะ เอาตัวนี้ดีกว่า เดี๋ยวอันนี้ขายทิ้ง ขออภัยแล้วกันนะครับ โอเคได้แล้วนะครับ นี่ข้างบ้านเลยนะครับ ตรงนี้เป็นริมน้ำพอดีเลย มีดินด้วย อันนี้ดินที่เราไปเพิ่มมานะครับ อันนี้ผมไปเพิ่มมาเองนะ เป็นดิน ได้บ้านละ ทีนี้ก็จะมาแต่งรอบๆบ้านครับ เราจะมาแต่งรอบๆบ้าน ต้องมีแท้งน้ำด้วยนะนี่ นะครับ เดี๋ยวไม่มีน้ำกิน แท้งน้ำเรามันเก่าหน่อยนะทุกคน นะครับ โอเค แท้งน้ำเราจะตั้งตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค หลังบ้าน ชิวๆ ต่อไปครับ ต่อไป อันนี้อะไรเนี่ย อะไรเอ่ย ต้นไม้ครับ สวนต้นไม้ เอาตรงนี้แล้วกัน นี่ โอเค เป็นทางเข้าพอดีครับตรงนี้ โอเคครับ สวยงาม อ่ะ ใส่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวต้นไม้ที่จำเป็นนะ เพราะว่า <laughs> เราได้ไปลบต้นไม้ออกหมดแล้วอะนะครับ ในแมปเนี่ย เราก็ต้องปลูกต้นไม้มาทดแทนนะครับ เนี่ย บ้านเราก็ต้องแบบมีต้นไม้นะครับ ปลูกตรงไหนดีอันเนี้ย ฝั่งนี้แล้วกันริมน้ำ สักต้นหนึ่ง ให้มันแบบร่มรื่นหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวตรงนี้เราจะเอาเป็นบ้านเอ้ยไม่ใช่เอาเป็นบ้านดิเอาเป็น พุ่มไม้ครับพุ่มไม้ที่มีไฟนะ เราจะใส่เป็นข้างบ้านตรงนี้เลยครับ นี่ พึบนี่เลยนะครับ อันนี้โรงจอดรถนี้แบบจอดรถกระบะนะครับจอด10ล้อได้อยู่นะ10ล้อนะครับ โอเค อันนี้ก็แบบบ้านคร่าวๆของเรานะ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะใส่อะไรดี ไม่ค่อยมีไอเดียเลย กาบหินนะฮะกาบหิน ก็ ใส่ตรงนี้แล้วกัน หลังบ้านนะครับหลังบ้านทางลงทางขึ้นนะ ใส่ไปเลย ใส่เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะกันลื่นนะครับกันลื่นใส่ไปงั้นแหละนะ <laughs> โอเค ใส่ไปงั้นแหละนะครับ ก็ตรงนี้เป็นท่าน้ำนะครับ ไม่น่าจะได้ใส่อะไรนะตรงนี้ โอเค อันนี้แผ่นไม้อันนี้น่าจะเป็นโรงเก็บของเป็นชุด ตกแต่งนะครับตัวนี้ เอาไว้หน้าบ้านนะครับตัวนี้เอาไว้หน้าบ้าน ไอ้ที่เก็บของครับ บ้านเราใหญ่ครับพื้นที่ใหญ่พื้นที่เยอะ ที่เก็บของเอาไว้หลังบ้านแล้วกัน สวยเลย <laughs> ไหนมีอะไรให้เราใส่อีกนี่ มีไฟครับไฟนี่ก็จำเป็นนะ ไฟครับเอาไว้หน้าบ้านต้นหนึ่ง นะครับ อันนี้อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวเล็งให้ตรงๆกันหน่อย โอเคประมาณนี้นะครับ บ้านเดี๋ยวปลูกหญ้าจะมีหญ้าปลูกใส่อีกอยู่ ทางเข้าบ้านครับก็ต้องมีไฟนะ มีไฟเป็นธรรมดาครับ มีไฟสักหน่อยไฟอาจจะไม่เยอะมากครับ ฝั่งนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อน นะครับเดี๋ยวมาตกแต่งที่หลัง ส่วนตรงนี้เป็นโรงจอดรถก็ใส่ไฟไปเลยครับ2ดวง2ต้นนะฮะ ใส่ไปเลย โอเค อ่ะ ประมาณนี้หลังบ้านนะครับหลังบ้านก็ต้องมีนะหลังบ้าน ขาดไม่ได้ครับไฟ เอ้ยสร้างใส่ไม่ได้เว้ย ตรงนี้ได้อยู่ ตรงริมน้ำนะฮะริมน้ำก็เดี๋ยวใส่ สัก2อันนะฮะ ทางขึ้นทางลงครับเผื่อแบบตกปลาอะไรเงี้ย เดี๋ยวตรงนี้ครับมันจะมีเกาะอยู่ตรงกลางนี้นะเดี๋ยวเอาดินมาถมแล้วก็ จะน่าจะสร้างเถียงหรืออะไรเอาไว้แบบพักริมน้ำ <laughs> อะไรเงี้ย นะครับ ความคิดเข้าท่าดี อันนี้ต้นไม้เล็ก ต้นไม้เล็ก ต้นไม้เล็กเราจะปลูกเป็นทางเข้าบ้านแล้วกันนะครับ ปลูกไปเลย นี่เลยครับ โอเค ทางเข้าบ้านอันนี้เป็นทางเข้าเมืองครับจะใช้ทางฝั่งนี้เป็นส่วนใหญ่นะฮะ <laughs> ปลูกก็ไม่ตรงกันนะ ปลูกตามทางนะครับ โอเคไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียสเท่าไหร่หรอก ตรงนี้ก็มีทางลงน้ำด้วย เดี๋ยว มีอะไรให้เราใส่อีก แทงน้ำแทงน้ำ ใครมีไอเดียแต่งบ้านสวยๆก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ นี่เลย คอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะ ไอเดียแต่งบ้านนะครับก็มีเยอะอยู่นะนี่ อ๋อนี่อันนี้เป็นทางลงห้วยได้ไหมนี่ ปึ๊บนี่เอ้ยคืออยู่ นะครับ ทางลงห้วยทางเข้า ออกบ้านนะครับแต่ว่า10ล้อน่าจะเข้าไม่ได้ว่ะของเรา นะฮะ เราก็ลืมสร้างใส่ตรงนี้เนาะ <laughs> ไม่เป็นไร รั้วกั้นครับอันนี้สำคัญ นี่เดี๋ยวผมกั้นไว้เลย ด้านหลัง อันนี้ที่กั้น ตรงน้ำนะฮะที่กั้นน้ำ เดี๋ยวสร้างอาณาเขตก่อน โอเคครับ มีอาณาเขตแล้ว อันนี้ไฟครับ ไฟที่เปิดตอนกลางคืนนะ ผมจะใส่หน้าบ้านนะครับ ตรงนี้ 1เอาใส่ได้ดวงเดียวเหรอ 2 3 นี่ ตัวนี้ 4 5 ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลย ไฟใส่ตรงโรงจอดรถน่าจะไม่คือเท่าไหร่นะ 1 2 3 4 ใส่ไฟครับผม หลังบ้านนะครับ หน้าบ้านหลังบ้านใส่หมดเลย เดี๋ยวผมจะเปิดตอนกลางคืนให้ดูด้วย เปิดตอนกลางคืนให้ดูด้วย อันนี้ก็เป็นทางลง น้ำนะครับ เดี๋ยวลองใส่ไฟดู อันนี้เผื่อมันสวยนะนี่ โอ้ยพลาดแล้วเรา นี่บ้านก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมีอู่อีกนะครับ ลืมว่าต้อง ทำอู่ซ่อมรถด้วยนะ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้อะไรวะ โรงกลึงเราหรือเปล่านี่ โรงกงโรงกลึงหรือเปล่านี่ อะไรนี่ น่าจะเป็นโรงงานอะไรสักอย่างนะ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวไปดูอู่ซ่อมรถดีกว่านะครับ อู่ใช่ไหมอู่ซ่อมรถ อยู่ไหนวะ อู่ซ่อมรถ มันมีแต่อู่แบบนี้ นะครับ อ้าว ชิบหายแล้ว ผมไปสร้างผิดที่ อู่ซ่อมรถมีแบบเดียวด้วยนะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่าต้องใส่ตรงไหนนะ จะใส่ตรงไหนดีอ่ะ ตรงนี้ก็ไม่ได้นะ พื้นที่ไม่เสมออีก อ่ะ พื้นที่ด้านใน พื้นที่ด้านใน ตรงนี้ก็สร้างได้อยู่ สร้างไม่ได้ครับ เอาใส่ตรงไหนดีอะใส่ตรงนี้มันก็มันยังไงไม่รู้อะ โอเคขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยว ผมน่าจะระบายสีพื้นนะครับ เนี่ยระบายสีพื้น โอเคระบายสีพื้นสักหน่อย โอเคครับ สวนหย่อมสวนหย่อมหน้าบ้าน บ้านครับ โอเค ทางบ้านหลังบ้านใส่หมด ให้มันมีแบบเขียวๆหน่อยอะไรเงี้ย นะฮะ พื้นหญ้าครับ โอเคแต่ละบ้านเลย เดี๋ยวเราใส่รอบบ้านเลยนะฮะ โอเค สวยๆครับสวยๆ โอเค ก็น่าจะพอแบบดูได้นะ โอ้ขออภัยเสียงโทรศัพท์นะฮะ นี่บ้านสวยครับบ้านสวย ใส่อะไรอีกไหม ผมใส่ต้นไม้ตรงนี้ ต้นไม้หน้าบ้านเอาแบบร่มรื่นไปเลย <laughs> โอเค ตัวนี้เป็นอู่นะ เป็นอู่นะครับเป็นอู่ อู่ซ่อมรถส่วนตัวนะครับ นี่ โอเค อู่ซ่อมรถอู่ซ่อมรถส่วนตัวครับ นี่เลย ก็พื้นเราก็น่าจะเป็นพื้น พื้นหินนะครับเอ้ยไม่ใช่พื้นหินพื้นดิน นะ เป็นพื้นดินนะครับนี่บ้านเรา เอาป้ายชื่อสักหน่อย ป้ายชื่อ ตั้งตรงไหนดีอะตรงนี้ หน้าบ้านก็ได้ ปั๊บนี่ฮะ โอเค อันนี้ก็ป้าย ใส่ไปเลยครับ ทางเข้าทางออกอยู่ตรงนี้ ใส่อะไรอีกนะฮะเดี๋ยวหาดูก่อน อ๋อเรามีสะพานนี่หว่า สะพานเราข้ามมาตรงนี้ได้นะนี่ หรือว่าเราจะถมดินข้าม ถมดินข้ามดีกว่าถมดินข้ามนี้นะฮะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวยเลยนะครับสวยเลย อ๋อ โอเค โห เราก็สร้างบ้านแบบฝีมืออยู่เหมือนกันนะนี่ นี่เลยครับบรรยากาศรอบบ้านก็จะประมาณนี้นะ มีต้นไม้บ้างครับมีริมน้ำ <laughs> นะฮะ โอเคบ้านก็ภายในบ้านเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ตรงนี้ครับเป็นพื้นที่โล่งของเราเหมือนกันนะเป็นพื้นที่ที่เรา ใช้สร้างบ้านรอบก่อนนะครับแต่ว่าเราไม่ได้สร้างในนั้นแล้ว เราย้ายมาอยู่ด้านนอกแทนนะครับรู้สึกแบบบรรยากาศดีกว่าแล้วก็แบบ วิวมันสวยกว่านะครับตรงนี้ ผมนึกไม่ออกว่าจะใส่อะไรเพิ่มก็เดี๋ยว เอาไว้ก่อนนะครับ <laughs> เอาไว้ก่อน มีล้อไก่ด้วย เลี้ยงไก่ดีไหมนี่เลี้ยงไก่ตรงนี้ เลี้ยงไม่ได้ อันนี้เป็นบ้านไอโบครับ ไอโบเรา ใส่ไว้ตรงไหนดีว่าบ้านไอโบนี่ ใช่บ้านไอโบป่าวะ ปึ๊บนี่บ้านไอโบครับบ้านไอโบ เราให้มันเฝ้าบ้านครับมีไอโบด้วยเห็นไหม อ่ะ เลี้ยงไอโบสัก2ตัวดีไหม นะครับ เลี้ยงไอโบไว้สัก2ตัวอีกตัวหนึ่งผมไม่รู้ว่าจะเอาไว้ไหนแล้วนี่ไอโบนี่ <laughs> เอาไว้ที่อู่ซ่อมรถไหมนี่อีกตัวหนึ่ง ไม่มีที่ไว้อีก โอเค อ่ะพอละนะครับเดี๋ยวสร้างไว้แค่นี้ก่อนนะครับ นี่เลยบรรยากาศรอบๆบ้านนะ ต้นไม้เดี๋ยวเปิดตอนกลางคืนให้ดูแล้วกันนะครับ เฮ้ยตอนกลางคืนมันสวยจริงๆเลยครับ นี่เห็นไหมมีไฟเฮ้ยตรงนี้ยังมืดอยู่ นะฮะ ตรงนี้ยังมืดอยู่ในบ้านเราก็มีไฟนะโรงรถเรา นะครับโรงรถเรามีไฟ นะฮะตรงนี้รู้สึกว่ายังมืดอยู่ นะครับตรงนี้ยังมืดอยู่ ตรงนี้ก็มีไฟอยู่นะครับ นี่ตรงนี้มืดเดี๋ยว เราต้องใส่ไฟเพิ่ม เดี๋ยวเราใส่ไฟเพิ่ม อ่ะ ตรงไหนนะเมื่อกี้ตรงนี้เนาะ ปึ๊บโอเค ตอนนี้อีกหนึ่งดวง อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวตรงนี้ ใส่เป็นไฟดวงเล็ก8โอเค โอเคครับผม เรียบร้อย นี่เลย ตรงนี้มีไฟละนะครับไม่มืดละ นี่ ก็จะมีมืดบ้างแหละเนาะบางที่บางอะไร นะครับ โอเคครับผมบ้านเราก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะนี่เลย สวยงามก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ